มีคนถามหลวงพ่อ ลักษณะของคนมีบุญเป็นยังไงเอ้า ก็ลักษณะของคนมีความสบายใจไง สบายใจ กายมันก็สบายใจไม่สบายนะกายมันก็ไม่สบาย กายไม่สบายใจมันก็ไม่ไม่ไม่สบาย มันก็ต้อง บริหารทั้งกายและใจ ให้มัน สบายสบายใช่ไหมล่ะ มีบุญไหม มี ง่ายไหมเอา ง่ายนะ แต่ตอนทำมันยากหน่อยนะเนี่ย <laughs> มันทำมันยากหน่อยนะ ท่านถึงบอกว่าเออเองก็ทนทนไว้เถอะ ทนทำความดี บางคนบอกอ้าวหลวงพ่อความดีต้องทนด้วยเหรอโธ่ เองต้องทนดิ <laughs> มันทนไม่ได้หรอกก็บอกถ้าเองคิดไม่ดีเนี่ย เองกลับมาคิดดีได้ไหมล่ะ ใช่ไหมเองต้องทนเปลี่ยนนะเปลี่ยนอารมณ์ในอดีตที่มันไม่ดีเปลี่ยนมันเปลี่ยนเข้ามาเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยน เปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ความดีมันมากขึ้น ความไม่ดีมันก็ลดลง นานๆเข้า มันไม่มีแล้วมันลืม เพราะความดีที่ท่านให้เราฝึกเนี่ยมันมีออปชั่นเยอะไง อาจจะคุยกับโลกวิญญาณ แผ่ให้โลกวิญญาณแผ่ให้มนุษย์ทั้งหลายอะไรพวกนี้ เรามีรูปมีนามสามารถจะนำพลังงานในโลกนี้มาเป็นประโยชน์ได้เลย พลังงานที่พระพุทธเจ้าท่านทิ้งไว้ ไม่ใช่ลองคิดดูเลยตั้งแต่อดีตนะ ถึงปัจจุบันยิ่งยุคนี้นะว่าเนี่ย นะโมพุทธายะเนี่ย พระพุทธเจ้าสี่องค์พร้อมพระอรหันต์ทั้งหมดพระปัจเจกด้วย <laughs> หมัดหมาดเลยนะเนี่ย ตอนที่เปลี่ยนพระพุทธเจ้าเนี่ยมนุษย์ยังอยู่เลยเนี่ยเขาเรียกภัทรกัปเนี่ย แล้วก็ชัดด้วย เวลาสวดอยากดูกะกุสันโธโคนาคมโนกัสสปะเนี่ย โคตมะเนี่ย เป็นภาพชัดเลย เพราะ หมัดหมาด เนี่ย พิสูจน์ได้ด้วยนะไม่ใช่พูดเล่นๆนะไม่ใช่ เนี่ยศาสนาพุทธเนี่ย เป็นศาสนาพิสูจน์ได้การเวียนว่ายตายเกิดเพราะนั้นแม่ชีทำวันในโลกเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวหรอกไม่ไปไหนหรอก อนาคตก็ต้องมารับอยู่แล้วทั้งดีหรือไม่ดี ยกเว้นแม่ชีจะไม่เกิดนะนะ